เช้านี้ง่วงชะมัด แต่ก็ต้องเตรียมตัวอยู่ดี ขั้นแรกทำความสะอาดผิว รู้สึกดีจัง ตอนนี้ก็สเปรย์น้ำกุหลาบหน่อย มันช่วยให้ฉันสดชื่นเสมอเลย เฮ้ มีอะไรอยู่ในนั้นบ้างไหม ทำไมไม่พ่นอะไรออกมาเลย นี่มันเลอะเต็มมือไปหมดแล้ว ช่างเหอะ มาต่อกันด้วยครีมทาหน้า ค่อยดีขึ้นหน่อย ไม่มีอะไรดีไปกว่าผิวนุ่มๆแล้วโว้ว นี่มันปริมาณครีมของ2 วันเลยนะ มันเลอะไปหมดแล้ว ฉันเสียดายครีมพวกนี้จัง โอเค งั้นไม่ต้องปาดครีมอีกรอบ เย่ มาเร็วจังนะ เฮ้ ขอบคุณที่มาส่งเร็วนะ กลิ่นหอมจัง บะหมี่2ถ้วยมาแล้วจ้า ถ้วยหนึ่งของเธอ ถ้วยหนึ่งของฉัน อุ๊ปส์ ต้องเปิดเจ้านี่ก่อน มันเคยเปิดได้นี่ ได้เวลาสำหรับตะเกียบ เธอแกะนี่ยังไงน่ะ ได้ละ ใครก็ตามที่คิดค้นเจ้านี่ไม่ได้คิดถึงคนที่ไว้เล็บยาวเลย โซเฟียกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว นี่หมายความแต่อย่างเดียวเท่านั้น ใช้เล็บจกไปเลย จะใช้ตะเกียบไปทำไม แต่อย่าประหลาดใจถ้ามีคนมองล่ะ เธอล้างมือก่อนแล้วใช่ไหม โอเค นี่มันตลกเกินไปแล้ว พูดนูโดลสิ ถ่ายตอนกำลังกินเลย ในขณะที่ลิลลี่กำลังทำงานอยู่ ดูเหมือนว่าวิกกี้จะโฟกัสไปที่เล็บมากกว่านะ เล็บสีแดงสดช่างสวยจริงๆ เฮ้ย ไม่เอาน่า ไม่นะ ฉันเพิ่งทำเสร็จเองนะ ไม่อยากเชื่อเลย ไม่เป็นไรนะวิก แค่เล็บเอง อะ อยากจิบน้ำอึกสุดท้ายของฉันไหม ดูไม่น่าดื่มเลย แต่ขอบคุณสำหรับน้ำใจนะ ไม่มีอะไรที่แก้เศร้าได้ดีเท่าน้ำตาแล้ว เดี๋ยวนะ ขวดสีแดงนี้เข้ากับเล็บฉันเลย ฉันอาจจะทำบางอย่างเพื่อแก้ไขสถานการณ์ได้ อย่างแรกตัดกึ่งกลางขวดพลาสติกแบบนี้ จากนั้นนำขวดส่วนล่างที่ติดกับพลาสติกออกมาแล้วลอกพลาสติกออก จากนั้นใช้กรรไกรตัดชิ้นส่วนขวด พันชิ้นส่วนขวดกับปากกาให้แน่น ทำต่อไปเรื่อยๆจนสุดและแน่น เมื่อพันเสร็จแล้วใช้เทปติดเพื่อไม่ให้มันหลุดออกมา นำมันใส่ลงไปในถ้วยเล็กๆแล้วเทน้ำร้อนตามไป เติมน้ำให้เกือบเต็ม หลังจากรอสักพักและน้ำเย็นลงนิดหน่อยแล้วค่อยนำพลาสติกจิ๋วออกมา นำออกจากชามและตัดพลาสติกทางยาว จากนั้นพลิกอีกด้านและตัดแบบเดียวกัน แบบนั้นแหละ เห็นชิ้นส่วนพลาสติกนี้ไหม ใช้แค่หนึ่งอันสำหรับเล็บนี้ กาวติดเล็บปลอมจะช่วยให้เล็บอันใหม่ของคุณติด นำชิ้นส่วนพลาสติกมาวางไว้ด้านบน และทาสีเล็บลงไป เฮ้ มันดูดีมาก และไม่มีทางสังเกตรู้เลยว่ามันไม่ใช่เล็บจริงของคุณ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ลองดูสิ เจ๋งไปเลย เธอยอดเยี่ยมที่สุดในห้องเลยวิกกี้
ดูดีนี่ ฮะทำความสะอาดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย ขอบใจมากนะจูลี่ สะอาดแล้ว เอ้ย ต้องทำแบบนั้นด้วยเหรอ ที่นี่สกปรกสุดๆเลย ฉันต้องทำความสะอาดเข้าใจไหม เอาจริงดิจูลี่ ขอบคุณสำหรับเล็บขนนกนะ100 ชั้นเดี๋ยวนี้ เริ่มเลยสิ ขอบใจ ฉันว่านะ ไว้ทำความสะอาดทีหลัง ตอนนี้ได้เวลาทาเล็บ ชั้นแรกเอาละนะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ อู้กากเพชร เฮ้ย ดูดีนี่ ฉันว่าก็ยังดูธรรมดาอยู่นะ ดูสีแดงนี่สิ สวย งานหนักน่าดูเลยนะ แห้งยังเนี่ย ได้เวลาทาชั้นต่อไป ดูหนาขึ้นนะว่าไหมใกล้ถึงชั้นที่50แล้วล่ะ หวังว่าเล็บฉันจะไม่เสียนะ แต่ก็ดูน่ารักดีอะทำได้เกินครึ่งแล้ว เอาสีทองมาเลยเริ่มได้กลิ่นแปลกๆแล้วล่ะ ไม่เคยมีเล็บแบบนี้มาก่อนเลย ทาเล็บ100 ชั้นก็เป็นแบบนี้แหละ มันเจ๋งมากเลยจูลี่ ดูเล็บพวกนี้ใกล้ๆสิ เหมือนมีปาร์ตี้ดิสโก้ในนี้เลย เจ๋ง เป็นอีกวันที่ต้องทำสวย ถึงต้องใช้เวลาหน่อย แต่การเตรียมตัวก็เป็นอะไรที่คุณสามารถผ่อนคลายได้ วิกกี้ เธอได้เดรสชุดนี้มาจากไหนอะ แต่ว่าน่าจะทำอะไรกับผมเธอสักหน่อยนะ มันดูลีบไปหน่อยนะเธอว่าไหม อะไรนะ ฉันว่าผมฉันวันนี้ก็โอเคแล้วนะ งั้นเธอลองดูเองสิ โอ้ไม่ ผมฉันลีบแบนติดหนังหัวเลย อยากให้มันมี volume บ้างอะ ขอยืมกิ๊บหน่อย บางทีมันอาจแก้ปัญหาของฉันได้ หนีบกิ๊บไปแบบนี้ แล้วใช้สเปรย์ฉีดผม แล้วแค่ดึงกิ๊บออกก็เรียบร้อย ใช้มีดจัดแต่งให้เข้าทรงนิดหน่อย ผมคุณก็จะมี volume เหมือนสั่งได้ แค่ใช้สเปรย์นิดเดียวก็ดูต่างจากเดิมเป็นกอง เทคนิคนี้เฟี้ยวมากวิก โอ้ ต้องไปแล้ว ไหนดูซิฉันจะเพิ่ม volume ได้แค่ไหนบ้าง แบบนี้แหละ เตรียมออกไปข้างนอกกันแล้วสาวๆ ในนี้ร้อนอย่างกับซาวน่าแน่ เปิดรับอากาศหน่อยนะ ว้าย ลมบ้าอะไรจะแรงขนาดเนี้ย โอ้ย ฉันเกือบลอยไปตามลมแล้วเชียว ไม่บอกก็รู้จ้ะ ทำไมมองฉันแบบนั้นน่ะ ไม่มีมารยาทเลย ว้าว ทำไมไม่บอกกันบ้างอะเบลล่า เพิ่งทำผมเสร็จแท้ๆเลย ไอ้ลมบ้า สงสัยจังว่าเจ้านี่จะช่วยได้ไหม ดูขนแปรงเล็กๆพวกนี้สิ ก่อนอื่นพ่นสเปรย์ฉีดผมลงไปที่แปรง แล้วนำไปแปรงบนปลายผมที่ชี้ออกมา สเปรย์จะช่วยให้มันกลับเข้าที่อีกครั้ง รู้สึกสวยเหมือนเป็นคนใหม่เลย ทำไมซ่อมผมเร็วจังอะ ใครจะรู้ว่าแปรงมาสคาร่าจะอเนกประสงค์ได้ขนาดนี้ รู้สึกสดชื่นจัง โอ้จริงสิ ฉันม้วนผมไว้นี่นา คลายผมออกแล้วมาดูกันดีกว่า ขอให้ดีเหมือนตอนที่ม้วนไว้นะ หวังว่าจะออกมาสวย นั่นเป็นผมช่อแรกที่คลายออก แล้วก็ช่องที่สอง ผมฉันต้องเป็นลอนสวยแน่ๆ โอ้อะไรเนี่ย ทำไมตรงแบบเนี้ย เหมือนเดิมเลย ผมฉันควรจะม้วนเป็นลอนสวยสิ ไม่แฟร์เลยอะฉันอยากมีผมเป็นลอนสวยๆ มีอะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมหรอ ผมฉันไม่เป็นลอนนะสิ จริงเหรอ นี่นะที่เธอร้องไห้ นี่ขอเวลาฉันแป๊บหนึ่งนะ เราทำผมของเธอโดยใช้เครื่องรีดผมได้นะ ผมมันจะตรงแทนที่จะเป็นลอนนะสิ เธอคิดว่าผมฉันเป็นลอนแบบนี้ได้ไงล่ะ โอเค ฉันว่าฉันเข้าใจละ โอเค ฉันจะแบ่งผมเธอเป็นช่อ แล้วก็บิดมัน บิดจนสุดปลายของผมทุกช่อให้แน่นๆเลย และตอนนี้ได้เวลาใช้เครื่องรีดผมแล้ว ฉันจะใช้ความร้อนกับช่อผมที่บิดแบบนี้ แล้วช่อผมที่บิดก็จะกลายเป็นลอนตอนที่ปล่อยออกมา ง่ายจะตาย อาจจะดีกว่าใช้แกนม้วนผมอีก เด้งดึงเลย ฉันชอบจัง นี่เธอฟังอยู่หรือเปล่า อ๋อ ใช่ฉันฟังอยู่ ได้เวลาเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วนะ ยายเพียน ผมฉันสวยมากเลยตอนเนี้ย